สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Brainy Talk Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะใช้วิทยาศาสตร์และเหตุผล มาอธิบายเรื่องไม่เล็กในชีวิตประจำวัน วันนี้คุณอยู่กับผม ตะวัน วิทวิทย์ครับ คุณเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหม เจอคนใหม่เขามาทักทายเรา สวัสดีครับ ผมชื่อตินนะ แล้วคุณก็ยิ้มตอบพยักหน้าไปว่า สวัสดีครับ ผมชื่อตะวัน คุยกันนิดเดียว พอเขาหันหลังเดินจากไปเนี่ย พอมีเพื่อนเราเดินมาถาม เฮ้ย เมื่อกี้คุยกับใครอ่ะ คุณก็ลืมชื่อเขาทันทีเลย เอาจริงๆนะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากเลยครับ แล้วทำไมล่ะ ทำไมเราถึงจำชื่อคนไม่ได้ ทั้งๆที่เขาเนี่ยเพิ่งแนะนำตัวเมื่อกี้นี้เอง คำตอบง่ายๆเลยนะครับ ของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ ชื่อคนคือสิ่งที่สมองเนี่ยไม่ค่อยอยากจะจำครับ มันดูย้อนแย้งใช่ไหม เพราะว่าชื่อเนี่ยมันก็สำคัญจะตายไปเนาะ แต่สำหรับสมองแล้วอะ ชื่อเป็นข้อมูลที่ไม่มีความหมายในตัวเองเลย ไม่มีภาพในหัว ไม่มีอารมณ์ความรู้สึก ไม่มีแม้กระทั่งบริบทที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ในอดีตของเราเลย สมองของเราเนี่ยทำงานแบบนี้ครับ สมองเนี่ยจะชอบจำสิ่งที่มีความหมาย ไม่ว่าจะเป็น first impression หน้าตา ลักษณะท่าทาง การแต่งตัว เสียง หรือแม้กระทั่งอารมณ์ของคนคนนั้น แต่ว่าชื่อเนี่ยมันเป็นเพียงเสียงที่มันสั้นๆเอง ที่มันไม่ได้เชื่อมโยงกับอะไรเราเลย และเพราะว่ามันไม่ได้มีสิ่งที่เรียกว่าจุดเกาะ จุดยึดเหนี่ยวทางความรู้สึก หรือความเข้าใจครับ สมองมันเลยมองผ่าน ผมเลยจะมาอธิบายการทดลองที่เรียกว่า The Baker Baker Paradox หรือว่าปรากฏการณ์ Baker Baker ครับ Baker ก็คือช่างทำขนมปังเนาะ การทดลองนี้เนี่ยเกิดขึ้นก็คือ นักทดลองเนี่ยเอารูปของผู้ชายคนหนึ่งให้กับกลุ่มคนสองกลุ่มดู โดยในกลุ่มแรกเนี่ยผู้ทำการทดลองเนี่ยบอกว่าคนในภาพเนี่ยชื่อว่าคุณเบเกอร์ แต่กลุ่มที่สองเนี่ยได้รับการบอกมาว่าคนในภาพเนี่ยเป็นเบเกอร์หรือว่าเป็นช่างทำขนมปัง พอเวลาผ่านไปเนี่ยให้กลับมาดูรูปภาพเดิมอีกครั้ง กลุ่มที่สองเนี่ยที่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นช่างทำขนมปังจำคนคนนั้นเนี่ยได้มากกว่ากลุ่มที่รู้แค่ว่าเขาชื่อคุณเบเกอร์ ทั้งๆที่คำเนี่ยเป็นคำที่เหมือนกันเป๊ะๆ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะว่าคำว่าช่างทำขนมปังครับ อย่างเราเองเนี่ยเราก็นึกภาพตามเนาะ มันจะทำให้สมองเราเนี่ยนึกถึงกลิ่นของแป้งที่อบใหม่ๆ อ่า ความร้อนจากเตาอบ เสื้อกันเปื้อน หรือว่าเป็นภาพจำของร้านขนม แต่ว่าชื่ออย่างคุณเบเกอร์หรือว่าเบเกอร์เนี่ยครับ มันก็คือคำเปล่าๆเลยที่ไม่ได้มีอะไรให้จินตนาการ สมองเราเนี่ยเลยไม่สามารถ encode หรือว่าบันทึกข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเข้าสิ่งที่เรียกว่า long term memory ได้เลย ถ้าคุณสงสัยว่า long term memory คืออะไรเนี่ย ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะ นี่คือสิ่งเดียวกับที่เกิดขึ้นตอนที่เรารู้จักใครใหม่ๆครับ ชื่อของเขาเนี่ยแหละเป็นเพียงข้อมูลเปล่าๆเลย สมองก็เลยบอกว่า อืม งั้นข้ามไปก่อนละกัน ทีนี้แล้วเราจะจำชื่อคนคนนี้ให้ดีขึ้นได้ยังไง โชคดีมากครับที่โลกใบนี้เนี่ยก็มีวิธีหลายวิธีเลยที่ทำให้เราจำชื่อคนได้ง่ายขึ้นอ่ะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเนาะว่าสมองเนี่ยชอบสิ่งที่เรียกว่าบริบทครับ ดังนั้นเวลาเราจำชื่อใครเนี่ยเราก็สร้างบริบท เพื่อให้มันไปผูกโยงกับชื่อนั้นขึ้นมาเลย อย่างเช่น พูดชื่อเขาทันทีหลังจากได้ยิน อย่างสมมติมีคนมาแนะนำตัวกับเรา สวัสดีครับ ผมชื่อพีทครับ ก็แค่ตอบกลับไปว่า อ๋อ ยินดีที่รู้จักครับคุณพีท การพูดซ้ำบ่อยๆเนี่ยจะช่วยให้สมองเราเนี่ยเริ่ม process ข้อมูลมากขึ้น แล้วก็จดจำมันได้มากขึ้น อย่างที่สอง อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนชอบทำตามก็คือการสร้างภาพหรือว่าเรื่องราวประกอบชื่อ อย่างเช่นพีทเนี่ยเราอาจจะนึกถึงปีเตอร์ปาร์เกอร์ใน Spider-Man เนาะ พีทใน Spider-Man หรือว่าเป็นพีทที่คล้ายๆกับคำว่าพีชที่เป็นผลไม้ อะไรก็ได้ที่ทำให้มีภาพเกิดขึ้นมาในหัว อีกวิธีหนึ่งอันนี้จะเป็นวิธีที่เรียกว่าอาจจะยอดฮิตขึ้นมาในสมัยที่มีโซเชียลมีเดียก็คือเชื่อมโยงกับดารานักแสดงหรือว่าโซเชียลมีเดียกับคนในโซเชียลมีเดียทั้งหลายอะไรเงี้ยอย่างเช่นเออถ้าเกิดว่ามีคนที่มามาแนะนำตัวเราเนี่ยชื่อว่าพีทเราอาจจะเชื่อมโยงกับกับเอ้ยคุณพีทอีทแหลกหรือเปล่านะอ่ามันคือการที่เราสร้างบริบทขึ้นมานั่นเองอีกเรื่องนึงก็คือใช้การสังเกตอย่างเช่นสมมติว่าคุณพีทเนี่ยเป็นคนที่มีความสนุกตลกขำๆเราก็สามารถจำได้ว่าเอ้ยพีทเนี่ยเท่ากับว่าเป็นคนขำๆนะเป็นคนสนุกสนุกนะอ่าพอคุณนึกถึงเรื่องราวที่มันตลกๆเนี่ยคุณอาจจะเห็นหน้าคุณพีทลอยมาในสมองก็ได้ทีนี้ลองมาถามตัวเองกันดูครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จำชื่อคนง่ายหรือยากผมเนี่ยส่วนตัวเลยนะเป็นคนที่จำชื่อคนที่เจอกันใหม่ๆยากมากเพราะว่าผมอะไม่ค่อยใส่ใจเรียกว่าสิ่งรอบข้างมากเท่าไหร่มันทำให้การจำชื่อคนเนี่ยมันไม่เกิดบริบทเนาะอ่าซึ่งผมเนี่ยก็คิดว่าผมจะฝึกตัวเองเหมือนกันที่จะทำให้การแนะนำตัวหรือว่าการทำความรู้จักคนใหม่ๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นแล้วใครเคยมีเทคนิคแปลกๆที่เคยใช้แล้ว work ไหมลองมาคอมเมนต์กันได้นะบางคนเนี่ยอย่างที่ผมเคยได้ยินยังใช้คำแบบการแต่งประโยคหรือว่าการแต่งคำคล้องจองหรือบางคนที่แบบยากกว่านั้นเลยก็คือใช้โน้ตในมือถือพิมพ์ชื่อลงไปเลยหรือว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมถ้าจำชื่อคนไม่ได้จริงๆผมก็จะเอ่อขอโทษนะครับ เอ่อเมื่อกี้ชื่ออะไรนะครับผมลืมอีกแล้วอะไรประมาณนี้ก็จะทำตัวนอบน้อมนิดนึงเนาะความจริงมันไม่ได้ผิดเลยนะว่าการที่เราลืมชื่อคนคนหนึ่งอะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากจริงๆอืมหากคุณมีเทคนิคเด็ดๆเนี่ยลองหรือว่าลองแชร์มาในคอมเมนต์ของเราก็ได้นะโอเคสุดท้ายนี้นะครับสมองของเราเนี่ยไม่ได้ขี้ลืมหรอกแค่ชื่อคนอ่ะมันไม่ได้มี context หรือว่าเนื้อหาให้สมองมันยึดเกาะเนาะและเมื่อไรที่เราทำให้มันมีเรื่องราวภาพหรือว่าอารมณ์ร่วมเกี่ยวกับชื่อชื่อนั้นน่ะสุดท้ายแล้วชื่อก็จะถูกจำได้ดีเหมือนกับข้อมูลอื่นๆเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่คิดว่าเราจำชื่อคนอื่นไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนขี้หลงขี้ลืมเนี่ยมันไม่จริงนะครับจริงๆแล้วอ่ะคุณแค่ยังไม่ได้ลองเชื่อมโยงชื่อกับสิ่งสิ่งอื่นเท่านั้นเองก็ขอบคุณที่อยู่กับ Brainy Talk Podcast วันนี้นะครับหากใครชอบคอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ Brainy Talk Podcast สวัสดีครับ